สระน้ำในสวนลุมพินีนะคะ ใจกลางกรุงเทพมหานครมาฝากเพื่อนๆชาวครีเอเตอร์ค่ะ น้ำพุสวยงามมาก มองไปด้านหลังเป็นอ่าตึกเนาะ ตึกต่างๆค่ะ มองขึ้นไปบนท้องฟ้าก้อนเมฆแบบสวยงามมากเลยนะคะ คลื่นน้ำสวยมากเลยค่ะ ธรรมชาติสวยงาม ธรรมชาติกลางกรุงนะคะงดงามมากๆค่ะ ท้องฟ้าโปร่งใส แดดกำลังร้อนได้ที่เลยค่ะ